อืม ๆๆ
ถูกป่ะ
อาๆ
อ่ะ
ๆ ๆ ๆ
พูดในมุมมองผู้จัดการทีมประธานสโมสรหรือใดๆเสร็จแล้วประธาน
อืม อา
นายกสมาคมเสร็จแล้วมามองคนมามองแฟนบอลบ้างแฟนบอลมองยังไงแฟนบอลน่ะอยากจะให้ก้าวข้ามแฟนบอลที่ดูบอลไทยอยากให้ก้าวข้ามอยากให้แม่งแบบ
อืม อาเนี่ยอืม ได้ไหมอืม
ไอ้เหี้ยซีเกมเนี่ยแม่งเป็นทัวร์นาเมนต์ส้นตีนมากที่แบบว่าเจอปัญหาอ้าวผมก็พูดผมก็บอกว่าตั้งแต่ผมเข้ามาทำงานเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นที่มันไม่มีปัญหาเลยมันมีปัญหามาตลอดมันมีปัญหายิบย่อยมีปัญหาเรียกตัวเรียกปัญหาตัวชุดใหญ่ซ้อนชุดเล็กเรียกปัญหาเพราะว่า
อืม เออ อืม ทุกปี
บ้านเรามัน ทุกปีจะบอกว่าพี่ก็สร้างลีกเยาวชนขึ้นมาสิก็พูดไปแล้วแต่ว่ามันไม่มีใครทำเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไปเอาปัญหาที่ไอจะไปเอาเรื่องที่มันไม่เกิดขึ้นมายกเป็นเคสตัวอย่างไม่ได้เราต้องเอาเรื่องที่มันจะจะเกิดขึ้นเนี่ยเป็น
อืม
case study แล้วก็ทำยังไงให้มันผ่านไปได้อ่ะทีเนี้ยพอเมื่อวานอันนี้แฟนบอลนะแฟนบอลก็จะแบบว่าไม่ได้เอาชุดเล็กไปเถอะซาบาดอก็ว่างโน่นนี่นั่นก็ว่าง
อืม อืม
บอกเลยนะซาบาดอไม่อยู่ในข่ายเลยเออซาบาดอไม่อยู่ในข่ายของการที่จะถูกวางตัวไปเป็นเฮดโค้ชทีมชุดซีเกมเลยนะครับ
อืม อืม
อ่ะเสร็จปุ๊บพอสองฝั่งเนี่ยมองไม่เหมือนกันแล้วทำยังไงล่ะอ่ะฝั่งมาดามปุ๊บเมื่อวานก็แถลงข่าวไปทีเนี้ยไทยลีกรับลูกเลยวันนี้มีการ
อืม วันเดียว
แถลง
อืม อืม
press conference เกิดขึ้นมีการประชุมแต่จริงๆประชุมกันเมื่อวานก่อนแล้วมีการประชุมกันแบบ
ครับ
คร่าวๆก่อนแล้วว่าว่าจะเอายังไงดีแผนแรกนะที่ไม่ใช่แผนวันนี้นะ
ครับๆ
<laughs> ที่ไม่ใช่แผนวันนี้ที่ไม่ใช่ตามแถลงนะแผนแรกคือจัดต้องจัดให้บุรีรัมย์เตะกับราชบุรีให้ได้ก่อนในฟุตบอลรีโวลีกคัพรอบรอบรอบแปดทีมสุดท้ายเพราะมันเหลือติ่งอยู่คู่เดียว
เออ เออ อืม หมายถึงว่า เดี๋ยวผม เดี๋ยวผม ผมบอกคุณผู้ชมก่อนว่า ที่คุณตู่กำลังจะพูดเนี่ย จริง ๆ แล้วมีอยู่แผนหนึ่งที่ไม่ได้แถลงออกมา
ใช่ใช่
อา
มีอยู่แผนหนึ่งที่ไม่ได้แถลงออกมาแผนแรกเนี่ยคืออย่างนี้
เออๆๆ
เอฟ เอ ช้าง เอฟ เอ ครับตัดไปก่อนเพราะว่ามันมีแค่บุรีรัมย์ทีมเดียวที่มีข่ายจะนักเตะจะติดทีมชาติ
อืม
สุพรรณประจวบแล้วก็โคราชโคราชอาจจะมีที่ติดชุมพรแต่น้อยเปอร์เซ็นต์น้อยนึกออกมันยังมีตัวอื่นที่มันแทนได้อะไรเงี้ยเหลือเหลือแค่บุรีรัมย์คนเดียวทีมเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม ๆ ๆเข้าใจเข้าใจ อืม
มันมันพอที่จะยึดโปรแกรมเดิมได้ตัดออกไปก่อนเหลือแค่บอลถ้วยที่มันติดติ่งปัญหาอยู่ก็คือรีโวลีกครับเพราะว่ามันมีบุรีรัมย์กับเชียงรายที่เป็นแคนดิเดตในการที่จะติดทีมชาติอีกคู่หนึ่งคือชลบุรีเจออะไรผมจำไม่ได้ว่ะชลบุรีเจอเจออะไรไม่รู้อีกทีมนึงอ่ะก็อีกอีกทีมก็คือชลบุรีนี่แหละที่ที่มีโอกาสที่มีโอกาสที่จะเอ่อได้ลุ้นในการติดทีมชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องแผนแรกคือเขาต้องจัดไอ้บุรีรัมย์กับราชบุรีเตะกันให้ได้ก่อนตอนแรกเนี่ยเขาวางเป้าไว้ว่าเตะหลังสงกรานต์ได้คือที่คุยกันเมื่อวานนะที่คุยกันเมื่อวานไม่ใช่แถลงวันนี้มันมีช่องสล็อตว่างเตะกลางสัปดาห์ได้เพราะว่าบุรีรัมย์เหลือลีกอยู่เกมเดียวถูกไหมพี่
ครับ อืม ครับ อืม อือ ๆๆ อืม อือฮึ ครับ
ลีกลีกนัดสุดท้ายวันที่เจ็ดอันนี้คือโปรแกรมเดิมวันเกมเดียวเขาจะมายัดในช่วงเนี้ยช่วงปลายเดือนเนี้ยให้ได้หนึ่งนัดก็คือเตะรอบแปดทีมนี้ให้ได้ก่อนพอรู้ว่า
อืม
เชียงรายกับจะเจอใครในรอบรองแล้วก็ชลบุรีจะเจอใครในรอบรองง่ายเลยเพราะว่าเชียงรายจบ เอ เอฟ ซี Champions League วันที่ยี่สิบแปดเตะนัดสุดท้ายวันที่ยี่สิบแปด
ชลบุรีประจวบ เออ ชลบุรีประจวบอาผมแทรกคุณตู่
อ่าชลบุรีประจวบ
อืม ๆ
เตะนัดสุดท้ายวันที่ยี่สิบแปดเขาสามารถยัดรอบรองวันที่หนึ่งได้ยัดรอบรองวันที่หนึ่งพฤษภาคมได้ก็คือโปรแกรมคล้ายๆโปรแกรมเดิมนั่นแหละยัดโปรแกรมรอบรองวันที่หนึ่งได้ไอเตะลีกก็เตะไปดิถูกป่ะ
ต่อๆ ครับอืม
ก็เหลือก็เหลือเนี่ยเหลือแค่สองทีมอ่าสี่ทีมนี้มาเตะวันที่หนึ่งเสร็จปุ๊บเตะวันที่หนึ่งจบรอบรองไปเตะนัดชิงวันที่สี่
อืม
นัดกลางสัปดาห์ที่มันจะมีโปรที่มันเอาลีกมาล้นแทนเนี่ย
อา
แล้วลีกก็เตะตามเดิมวันที่เจ็ด
อืม
ชลบุรีบอกว่าถ้าผมเข้ารอบอ่าถ้าผมอ่ารีโวลีกครับถ้าผมเข้ารอบถ้าผมได้แชมป์ไปแล้วผมก็จบแล้วไม่มีไม่มีโปรแกรมแล้วนี่
อืม
เหลือแค่ลุ้นว่าจะได้ที่สามหรือเปล่าซึ่งผมไม่ต้องเตะก็ได้ที่สามผมไปเข้าสมมติผมได้ที่สามผมไป
ครับ
เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกทรงนี้ก็โดนถล่มจบที่เหลือมันคือบุรีรัมย์เชียงรายแล้วถ้าจบลีกครับไปแล้วจบแล้วฝั่งชลบุรีพร้อมปล่อยตอนนั้น
อืม
วันที่เจ็ดไปเล่นได้เลยเอากฤษดากาแมนเอาใครไปก็ได้พิทักษ์พิมพ์แป้ใครอีกอะเอ่อตัวไอ
บินไปไม่ต้องซ้อมเลยตอนนู้น
ไม่ต้องซ้อมไปเล่นได้เลยไปเล่นได้เลยเพราะว่านัดที่วันที่เจ็ดผมส่งสำรองได้แล้วผมส่งใครก็ได้ลงเหียแล้วนี่เพราะว่าเหลือ
อืม อืมเคลียร์แล้ว เพราะผม ผมเคลียร์เรื่องบอลถ้วยไปหมดแล้วลีกคัพ
โปรแกรม ผมเคลียร์เออผมเคลียร์เรื่องบอลถ้วยหมดแล้วทุก
รีโว่ลีกคัพจบแล้ว อา
ที่เหลือก็ไปเป็นทีมอื่นแล้วไปเป็นบุรีรัมย์ก็เตะจะเตะอะไรยังไงก็ว่ากันไปถูกป่ะ
อืม
เอฟเอ
อืม
ครับส่วน
ครับ
ทางฝั่งทีมโน้นทีมนี้ไม่ต้องไปพูดถึงอันนี้คือโปรแกรมแผนแรกที่คุยกันเมื่อวาน
แต่แต่วันนี้ที่ประกาศออกมา มันไม่ใช่ประกาศ
แต่วันนี้เนี่ยถือว่าพลิกโผไหมก็ไม่ได้ไปไม่ได้เกินคาดแต่ผมก็ไม่คิดว่าเขาจะขยับโปรแกรมแบบนี้เพราะว่าขยับโปรแกรมแบบนี้มันมีคนมีแต่คนด่ามีแต่คนด่าโดยเฉพาะทีมที่แบบถ้าพูดเคสเมื่อกี้คือชลบุรีลอยตัวอยู่แล้ว
มันไม่ใช่แบบนี้ อืม อืม
กลายเป็นแบบกูไม่ปล่อยทำไมวะ
อืม
มึงเล่นอย่างนี้กับกูเหรอกูไม่ปล่อยแม่งหรอกเงี้ยทำไมวะ
<chuckles> เฮ้ย เขา เขาไม่ได้ใส่ใจความขนาดนั้น
อ่ะพี่อ่านก็รู้
<chuckles> เขาไม่ได้ใส่ คุณก็ไปเพิ่มใจความ <laughs>
พี่อ่านพี่ก็รู้โธ่
<chuckles>
กูไม่ปล่อยอ่ะ
พี่บอลเขาก็แค่
ไม่ใช่ฟีฟ่าเดย์
พูดว่าหลักกูเฉย ๆ <chuckles>
พี่บอลไม่ได้พูดด้วยพี่กรณ์มาเสริมอีกเออพี่กรณ์บอกว่าก็ไม่ใช่ฟีฟ่าเดย์กูไม่ปล่อยก็ได้ทำไมวะ
เออๆเออ
ถูกปะล่ะ
เออ
ถูกปะล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วถ้าแผนเมื่อวานเนี่ยมันน่าจะดีกว่านี้ด้วยซ้ำมันน่าจะดีกว่าขยับไทยลีกมาเตะวันที่สี่แล้วขยับลีกคัพออกไปเอ้าแล้วทำไมมึงไม่จัดให้มันให้มันเตะกันได้อ่ะเนี่ยคือแผนอ่ะมันอาจจะแน่นหน่อยเชียงรายอาจจะไม่โอเคเชียงรายบอกสัตว์เอ้ยกูโดนอีกแล้ว
อืม อืม
<laughs> อะไรวะเนี่ยกูโดนอีกแล้วอะไรเงี้ยเชียงรายอาจจะแบบไม่โอเคแต่ถ้ามาดามไปคุยกับเชียงรายบอกว่าฮั่นพี่ขอพี่ขอก่อนพี่ก็อยากจะไม่อยากจะอย่างนั้นอย่างนี้หรอกพี่ขอก่อนแล้วกันนะฮั่นเตะไปก่อนแล้วพี่ขอตัวทีมฮั่นแค่คนเดียวอ้าวได้ปะล่ะ
อืม อืม อืม
ถูกป่ะผมว่ามัน
อืม
เขาสนิทกันอยู่แล้วอารมณ์อร่วยกันได้อยู่แล้วเชียงรายกับท่าเรือ ผมจะบอกงี้ก่อนโปรแกรมที่มันวุ่นวายอยู่ตอนนี้มันมีส่วนเกี่ยวข้องมาจาก FIFA Day รอบที่แล้วเหมือนกันนะ ที่ไทยอุ่นกับซูรินามแล้วก็เนปาลเนี่ย
อือฮึ
เพราะว่าจริงๆแล้วตอนที่คุยกันตอนแรกคือจะไม่มีโปรแกรมนั้นแล้วลีกจะเตะ
อืม อา
จำได้ไหมที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าจริงๆตอนแรกจะไม่มีอ่า
ไปยัดลง FIFA Day คุณตู่เคยพูดว่าตอนนั้น FIFA Day นั้นจะไม่มี
ใช่ แต่ขายลิขสิทธิ์ไปแล้ว มันไม่ได้
อืม ครับๆ
มันก็เลยกลายเป็นว่ามันก็เลยต้องมาออกอีหลอบนี้อย่างที่ผมบอกว่าถ้ายึดตามอยากยึดยึดยึดตามแผนแรกยึดตามแผนแรกอะเตะลาดลีกับบุรีรัมย์ให้ได้ก่อนแล้วเตะรอบรองวันที่หนึ่งเตะรอบชิงวันที่สี่
ๆ
มันก็ยังถือว่าแย่แต่แย่ในรูปแบบที่ไม่ได้แย่ทั้งลีก
อืม ครับ อืม
อันนี้คือแย่ทั้งลีกนะอ้าวสมมุติว่าผมรู้โปรแกรมผมเหลือนัดสุดท้ายเออมันมีอีกหลายทีมนะที่เหลือสองนัดสุดท้ายแล้วผมบุ๊กไปแล้วว่าวันนี้ผมจะไปเยือนวันที่เจ็ด พฤษภาคมนัดสุดท้ายอ้าวเฮียต้องมานั่งแก้แก้ตั๋วเครื่องบินแก้แล้วถ้าตั๋วเครื่องบินไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้แก้ไม่ทำอะไรเสียอีกเท่าไหร่อ่ะ
อืม เนี่ย คราวนี้ผม
ถูกป่ะ
คุณตู่เหลามานานเนี่ย ผมก็เลย ผมก็เลยสงสัยว่าไอ้การ การขยับ การขยับโปรแกรมแบบรุนแรงขนาดนี้นะคุณตู่
ครับ
แล้ว แล้วมัน มันไม่ใช่ว่า มันไม่ใช่ว่าขยับแบบโปรแกรมตอนเดือนกันยานะ หรือขยับอีกสัก สองสาม เดือนข้างหน้านะคุณตู่
ใช่
มันอีกไม่กี่วันจะถึงแล้ว ใครไป การขยับแบบนี้เนี่ย มันจะไม่มีผลต่อทีมที่เขาต้องเล่นเหรอ เนี่ยคือ อันนี้ความสงสัยของผมเนี่ย
ใช่
ผมจะสงสัยประมาณแบบอย่างนี้ คือหมายถึงว่า ขยับ เอา เอา เอาขยับจาก เจ็ด กลับมา สี่ ก่อนนะ
อืม
วันนี้วันที่อะไร วันที่ สิบสอง
อืม
ใครจะมีตั๋วเครื่อง ใครจะต้องเดินทางโดยเครื่องบินนั่นนี่นู่นเนี่ย ผมว่าเขาก็ต้องมีบุ๊กมีโรงแรมมีอะไรกันบ้างระดับหนึ่งแล้วนะ
มีมีแล้วมีแล้วพี่
ถูกป่ะคุณตู่
มีมีแล้วมีแล้ว
นั่นหมายความว่า ก็โอเคอาจจะมีทีมที่ไม่ได้รับผลกระทบกระเทือนก็ได้นะ แต่ผมว่าก็น่าจะมีทีมอยู่พอสมควรที่ได้รับ
อืม
ผลกระทบจากการย้ายโปรแกรมแบบ ผมใช้คำว่ากระทันหันนะ ผมใช้คำว่ากระทันหันนะ จาก เจ็ด
ก็
ถอย ถอยกลับมา สี่
ผมว่าอันเนี้ยหนักกว่าการเลื่อนโปรแกรมลีกจากเจ็ดมาสี่เนี่ยผมว่า
อา อา
ผมเอาลองท่านผู้ชมลองดูก็ได้หรือพี่ฟุกคิดตามก็ได้ว่าถ้าเป็นแผนแผนเดิมแบบที่ผมเล่าให้ฟังอ่ะ
เออ เออ
กับการขยับจากเจ็ดมาสี่อันไหนมันดูแย่กว่ากัน
อือ ๆ ๆ ๆ
หรือแผนแผนเดิมนะแผนที่ผมเล่ากับแผนวันเนี้ยที่เขาแถลงออกมา
เออ ๆ
อันไหนมันแย่กว่ากัน
ครับ
แล้วมันไอ้ที่ไอ้ที่
เออผมก็เลยคิดเออ ๆ
ไอ้ที่ขยับออกไปเนี่ยมันดันไปชิ่งกับไอ้เอเชียนคัพรอบคัดเลือกอีกนะ
เออ
นี่ยังไม่ได้พูดถึงเลยนะ
อืม